ฝั่งซ้ายส่งเสียง ส่งเสียง ก้องห้วยไร่ส่งเสียง เอ้ยไม่ไงผมมากเลยครับ
เข้าไปใหม่ใช่ เก้า
เก้า
เมื่อกี้เมื่อกี้สีขาวปะในนี้น่าจะมีแต่เลขเก้า
ใช่
สีขาว
สี่เอ้ยเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดปะ
สี่
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ด
อ่าเจ็ด
เก้าเก้า
อะไรเก้าเก้าเจ็ดเหรอ
อ่าเลขดี
เออเอาวันนี้ตาเข้าเด้อ
มีสองตัวล่างบ้างทีเนี้ย
เอาซื้อเนี่ย สองตัวล่าง ไปน้ำกันมาน้ำกันไปน้ำกันครับ ซื้อน้ำกันด้วยน้ำกัน ขอสองตัวเด้อ
เก้าเจ็ด
สิเต็มแล้วเนาะเสืออ่านปะบุ๊
ไปละร้อยยี่สิบ
โอ้
อ่า
นี่อันนี้ไม่เลขแล้ว เลขสามครับ สาม สองตัว เก้า
เออ
เลขเก้าอีกแล้ว มาว่าเอาเก้าก็ต้องมาขอด้วย
สาธุปู่เด้อ
เก้าเก้าเจ็ดกับสามเก้าเด้อ เอามาจัดเลยเอามาดิรวย รวยรวย